ขอสดุดีแก่ทหารกล้าของประเทศไทย ที่รักษาชาติไว้ด้วยชีวิตด้วยเลือดด้วยเนื้อ จากกรณีที่มีการปะทะกัน หรือการรบกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นมา จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม ก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีการรบกันหรือต่อสู้กันจนถึงวินาทีสุดท้ายนะและสุดท้ายก็สรุปยอดที่ทหารไทยต้องเสียชีวิตนะครับ รวมทั้งสิ้น 12 นายนะ 12 นายบาดเจ็บอยู่ประมาณ 14 นาย แต่ในขณะเดียวกันนั้นประชาชนเสียชีวิตมากกว่าทหาร อันนี้สิ่งคือสะท้อนให้เห็นว่านะการรบนั้นมันมีแต่การสูญเสีย แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกนะครับทหารไทยนั้นรักษาแผ่นดินไทยด้วยชีวิตนะผืนแผ่นดินไทยอยู่ตรงไหนทหารไทยรักษาไว้ถึงตรงนั้น อันนี้ก็คือถึงคราวสู้นะเราสู้ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบเราไม่เคยขลาด แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะก่อนที่จะถึงเมื่อคืนก็คือเมื่อวานนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะรักษาการนายกรัฐมนตรี แล้วก็คุณฮุนมาเน็ตของกัมพูชา ก็มีการประชุมกันที่มาเลเซียนะก็โดยอับราฮิมนะก็มีการไกล่เกลี่ยหรือว่าเป็นคนกลางในการเจรจา ก็เป็นผลเป็นที่ยุติว่าเอาละเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ ต้องหยุดยิงและประเทศไทยก็เคารพในกติกาครับนะเที่ยงคืนหยุดยิงทันที ส่วนกัมพูชานั้นก็เข้าใจว่าหยุดยิงเราสังเกตบรรยากาศการพูดคุยระหว่างคุณภูมิธรรมกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ก็เอาละครับจะไม่อยากจะบรรยายลักษณะของใบหน้านะแต่ว่าก็จบกันโดยการที่จะมีการพูดคุยนะในระดับภาคนะผู้บัญชาการภาคแม่ทัพภาคในวันนี้นะซึ่งเป็น GVC นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะยุติได้ การสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายฝ่ายไทยเมื่อคืนก็สามารถยึดคืนในปราสาทต่างๆที่เขมรบุกรุกเข้ามาได้ครบถ้วนนะครับบอม F16 ไปถึงโอ้โหเวลา 5 ทุ่มกว่าๆก็ยังมีการใช้ F16 อยู่ เพราะเนื่องจากว่าฝั่งกัมพูชานั้นนะระดมทหารองครักษ์ของฮุนเซนนี่เข้ามาเลยทีเดียวก็ตัดเส้นทาง อันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ นะความจริงแล้วเรื่องทหารการรบกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของทหาร แต่ว่าผมว่าอารมณ์คนไทยเนี่ยนะ ที่ค่อนข้างเป็นปฏิปักษ์อยู่พอสมควรก็คือการใช้ fake news หรือการบิดเบือนความจริงของฝ่ายกัมพูชา อันนี้คือเข้าถึงอารมณ์ค่อนข้างเยอะ คือถ้าตรงไปตรงมานะครับไม่มีการใช้สื่อ fake news หรือว่าการใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทย อย่างเช่นใส่ร้ายว่าประเทศไทยยิงก่อนมั่ง วางกับระเบิดของประเทศไทยวางเองมั่ง ยิงบ้านเรือนประชาชนบอกโอ้ยไทยยิงกันเองคือเป็นพยายามบิดเบือน ทุกวิถีทาง อันนี้คือทำให้กระตุ้นอารมณ์ ถ้าไม่มีการ fake news เอาข้อเท็จจริงมาว่ากัน เอาความจริงมาว่ากัน อารมณ์ของคนไทยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นการรบทางทหาร การรักษาชายแดนของแต่ละประเทศก็ว่ากันไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สื่อณเวลานี้เนี่ย นะมันเป็นเรื่องที่เข้าถึงอารมณ์อยู่พอสมควร กับในฐานะที่เราเองนะครับเป็นคนไทย นะเราก็ ขอสดุดีแก่ทหารกล้า ที่สละชีพเพื่อชาติ เพื่อรักษาอธิปไตย รักษาแผ่นดินไทยของคนไทย นะครับเราให้กำลังใจกัน คนบาดเจ็บก็เช่นเดียวกัน แม้กระทั่งการสูญเสียของพี่น้องประชาชน ซึ่งปกติแล้วเขาไม่ทำกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศนะสนธิสัญญาต่างๆนะ เขา ไม่มีการยิงบ้านเรือนประชาชน แต่เอาละนะครับกัมพูชาก็ใช้รูปแบบนี้ นะยิงประชาชนจนกระทั่งพลเรือนเสียชีวิตมากกว่าทหาร ครับ ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องพ่อแม่ของผู้สูญเสีย นะครับของผู้บาดเจ็บ ทุกท่านนะครับ ทั้งทหารและพี่น้องประชาชนและก็ขอสดุดีเรามาร่วมกันสดุดี นะครับไปยังทหารกล้าที่สละชีพเพื่อชาติครับในครั้งนี้จำนงไชยมงคลขอ อนุญาตนะครับ ฝากบอกยังพี่น้องช่วยกัน สดุดีนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทหารไทยต่อไปครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ